น่าจะลืมด้วย มีแล้วก็มีข้าวโพด
พี่กูดไดโนเสาร์
อืม
คอยาวเลยเห็นไหม
ก็อยู่ในนั้นผลไม้
ข้าวโพดก็อยู่ ผลไม้ก็อยู่นะ
จะไปรออะไรเขาหลบให้อยู่
นี่ดูข้างข้างทางดิ เยอะเลย
กด
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
นี่พิพิธภัณฑ์หอย
เล ย
หินล้านปี
นี่มันเหมือนของน้องบีมเลยนะเนี่ย ไอ้นี่มันบ้านน้องบีม
ดูไอเนี้ยเหรอไอไอยูทูบเบอร์อะไรเนี่ยเหรอ
อืม ใช่น้องบีมอุ้ยคนดูเป็นล้านนะน้องบีมอ่ะ เนี้ยพ่อแม่ก็คือแบบพาโตแล้ว
โตยัง
โตแล้วแต่เนี้ยพ่อแม่เที่ยวเที่ยวเที่ยว
อาคราวนี้ไม่ต้องน้องบีมหรอกคราวนี้เป็นน้องกู๊ดเลย
เออเขาก็บอกแล้วเหรอกูทำเลย
<coughs> เดี๋ยวกู๊ด
เดี๋ยวให้ตะบูนเอาไปลง
เดี๋ยวลงตะบุญลงให้ กดช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะคะ
เออ นั่นแหละ อยู่บ้านเนี่ยมันพูดประจำอะกดกระดิ่งเนี่ย
อื
เออ
ม
กด
กระดิ่งกดไลค์กดแชร์
ใช่สามสิบป่ะ
ครับวันนี้พา หลานกุ๊ดกุ๊ด
อ่านี่ไง นี่ก็ไม่ได้แม็ก
เด็กสิบบาท
ไม่ได้ก็แพง
มามานี่มา ด้านมาเดินตรงนี้มาเออโอเค ตุ๊ดตุ๊ดมาแล้วมาเลย
สี่หกแปดสิบ ร้อยยี่สิบ
อ่าเดี๋ยววันนี้จะพาหลานสาวกับหลานชายมาเที่ยวดูไดโนเสาร์ หอยหินล้านปีที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูกันว่าเป็นไงอุทยานแห่งชาติไดโนเสาร์ จังหวัดหนองบัวลำภู ตั้นเอมีอะไรปิดจมูกเปล่าล่ะตั้นเอ้ย ตั้นอะไรปิดจมูกเปล่า
เอาขอให้ปิดเหรอ
จะปิดดิเอามาพกด้วยพกปิดจมูกด้วย
เด็กสองครับ
เพื่อป้องกัน โควิด ผ่านการกดกองก็จดหน่อย
เสียงไปเลยนะ
อันนี้ไปเดี๋ยวใครถือถือ
ถ่ายรูปที่ระลึกได้นะคะ
อ่าตั้นเอาทั้งหมดกี่คนกี่บาท ห้าหก เจ็ด อ่ะ
ยื่นลงกล่องเลยค่ะ ยื่น
เรียนลงกล่องเลยไป
รบกวนลงทะเบียนหนึ่งท่าน
ลงทะเบียนหนึ่งห้าอ่ะ คนเดียวก็ได้กิตติศักดิ์ แปดสองสี่ เจ็ด ห้าห้าห้า
มาเลยมาเลย โอ้เดี๋ยวในไข่อ่ะอยู่ในไข่อ่ะ
อ่ะกดดูดูอ่านภาษาอังกฤษให้ตะบุญฟังหน่อยนะ กูต้องอ่านดิ
ห้ามเข้า
โอ้ ไดเตโกซอรัส อ่า เข้ามาก็จะเจอได สเตโกซอรัส
ไดโน
อ้าวลูกกำลังออกไข่จะด้วยละดิ
เออเมียจ๋า มันจะออกแล้ว
มาถ่ายในไข่
ไม่
ไข่ออกมาเป็นพี่
ว่าสนใจผมเลย
ไม่อ่ะมันกลัวไม่อ่ะ
ไม่ ขาเมียตายแท้
ฮะ
นะแล้วหากมัน ตั้นตั้นเข้าไป ให้ให้ให้ลุงบุญถ่ายรูปให้นี่ เดินเข้าไปยื่นหน้ามา
เออ
มันมีอะไรที่ไหน อ่าถ่ายไป
นี่จะถ่ายให้อุ้ยนี่เหมือน
เอาพอมาที่ท่านพอมา
เออ
เอา
เหมือนน้องบีมเลย
โอเคไปไปพี่เขาจะได้
เอาไปเร็วถ่ายเร็วได้ไปอวดไปอวดโปงไงเออ ไปดูไข่ไดโนเสาร์ ด้วย
แต่ปอเข้าไปเป็นเพื่อนเอาไหม
ไป
ไปไปกลัวก็ไป แล้วก็อยากดูไดโนเสาร์ไง
หัว
กลัวซะงั้น
ไข่ไดโนเสาร์ ไอตัวนี้กินเนื้อเหมือนกันใช่ไหม เดี๋ยวเราเดินมาทางนี้เราไปเดินทางนี้ เดินขึ้นทางนี้ก่อน
มันจะชนมันจะวิ่งเร็วนิดนึง
อ่าวิ่งวิ่งเร็วนิดนึง อันนี้คืออะไรแองกี แองคีคอซอรัส ไอตัวนี้หมดแรงแล้วเหรอ
นั่นไงหันอยู่นั่นไง
โอ้ หิวหรือเปล่า อ๋อละอ๋อ
เอาหางทุบ มันจะเอา
อ๋อใช้
มันจะ
ฮะ
มันจะใช่หางทุบศัตรูที่
อ๋อใช้หางทุบ
เขามาใกล้มัน
ใช้หางทุบประตู จระเข้ฟาดหาง
จระเข้ฟาดหางอยู่ดีวะ เฮ้ยนก โซโรส
เอออ่าอ่านอ่านให้ตะบูนฟังหน่อยเร็วชื่ออะไร
กลัวกลัว
อันนี้ชื่ออะไร อันนี้ตัวอะไรต้านชื่ออะไรอ่านให้ให้ตา
ไทโลโซรัส ไทโลโซรัสเนี่ย
อ๋อ
ไทโลโซรัส
อ๋อพอพอคนเดินผ่านเซนตัวนี้เซนเซอร์
ถ่ายรูปไปดิไปให้กองดู ใหญ่นี่นี่ ไม่กลัว ไหนบอกไม่กลัวไง
มา
ตัวใหญ่มาก เอาไปไหนแล้ววะ หาหลาน เมื่อก่อนมันจะมีแต่พิพิธภัณฑ์ตรงนู้นไงเออตรงนี้ยังไม่มีเลยนะตอนเมื่อก่อนมาเนี่ย ตอนที่ต้องมาแถวนี้ยังไม่มี
อ่าไปยืน อ่ายืนกับพี่ตั้นเนาะพูดด้วยไปยืนกับพี่ตั้นไปไม่เป็นไรหรอกมา เอ้ยโกอุ้มมา อ้าวอุ้มมา
ให้คงดูไงไม่เป็นไรถอดแมสออกจะได้เห็นหน้า
เอ อ
แค่นี้แค่นี้
ตากระพริบได้เลยนะ
อ่าเร็วเอาเร็ว
แค่นี้
แดดส่องหน้า
อันนี้ไง อาตาบุญอ่ะหันมาหาตาบุญดิ
กด กดเลยหนึ่ง
ไม่เอาแมสออกได้เห็นหน้ามัน เออไม่สวยต้องเอาออกลุงก็ถ่าย
อีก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 
ตั้นตั้นเอาก่อนก่อนตั้นได้
ด้านด้านหลบก่อนให้
ตั้นหลบมานี้ก่อนให้เขาถ่ายรูปก่อน
ด้านหลบก่อนหลบก่อนให้ อีก
ชี้มันทำท่าชี้ทำท่าชี้ นี่เฮ้ยอีจะทำงี้อย่างเมื่อกี้นี่แหละถ้าอีจะทำท่าชี้อย่างนี้เฉยๆชี้หาให้คงดูไงเนี่ยดูเนี่ยอีแต่เนี่ยอีถ่ายอย่างเงี้ยไม่ต้องมองหน้ามันนี่ดูเราอีนี่
อ่ะเร็วบอ
นี่เราอีถ่ายอย่างเงี้ยเดี๋ยวได้รูปสวย
ไป
จุดจุดนี้ยกไม่ขึ้นครับ
นี่ชื่ออะไร ได
นูโซลัส
โนโซ โนรันโนซอรัส เร็ก
ไดโนโซลัส ฮะธรรมดากะเอิ้นว่า ทีเร็กซ์
อ๋อ
เอาไปถ่ายรูปด้วย
ไป ไปเดินไปเร็ว
ทางขวามือมีพี่
เออไอ้นี่ตัวเล็กไม่น่ากลัวไอ้ตัวนี้น่าเล็ก ไอ้ตัวนี้
ตัวจริงมากตัวจริง
ดื้อดื้อดื้อ
ตัวเสียงเข้าไปลูก
โอ้ยไอ้นี่มันกลัวกลัวตาบุญจนมันมือสั่นนะป่ะ ไอ้ไอ้ ใช่ป่ะเฮ้ยเอ็มอากาศหลานผมนะเว้ย โอ้โหกลัวกลัวตาบุญจนตัวสั่นมาดูมันมือมันสั่นอ่ะโอ้โห
เออ
ไอ้ เดี๋ยวมึง
ผู้ชายตัวคอยาวๆยัง
อยากเห็นของอยากเห็นของแท้
ฮะ
ตัวที่คอยาว
มันสูญพันธุ์ไปแล้ว
ตัวนี้ขยับได้
ขยับได้บ่
อ๋อตัวนี้
อ๋อมันจะใช่อันข้างหลังกู
เลเซอร์น่าจะ
จะไปกวนมันมัน
ตัวนี้ไง
เฮ้ยน่าน่าขยับตาละเอ้ย
อ๋อนี่ก็กลัว กดเอาบนนั้นสั่นไอ้เอาเนี่ย เจ้า
อ๋อเวลามันมีเป็นไอ้นี่ นี่ไงมันเป็นเซนเซอร์แบบพอโดนเออ
เออ
คุณเห็นตามันกระพริบป่ะคุณเห็นตามันกระพริบป่ะ
มาแล้วมาแล้ว
รอดอ่ะ
กุดกุด
คุณคุณเห็นตามันกระพริบป่ะ
อ่าเร็ว
นี่นี่ก็สั่นนะนี่ก็สั่น
นี่ก็สั่นอาหารหน้ามากูได้
ไม่เลยไดโนเสาร์ นี่ก็สั่น
เขาบอกเลยสี่แยกห้วยหลวงก็มี
ก็ไม่ไกลหรอ
สิบกว่าโล
โอ้โหกัน นั่นไดโนเสาร์
คอยาวไหน
ไม่หนึ่งก็ง่ายไงเลยเลย
อันนี้ตัวใหญ่
ไปขายไข่ต้มเลย ไข่ต้ม
ไข่วิดีโออ่ะมันร้องได้สายฟ้าสายฟ้าไปจับไข่เลยไปไปนะ
ขายไข่ต้ม ไปไป ไปไปดู ดูข้างใน
มาดิเขาอุ้มก็ได้
เดี๋ยวมึงจะรัก
เขาก็จะ
ไปไปไป
ใช่หนูเคยไปแล้วตอนเด็กซึ่งหนูก็วิ่งหนี
มาต้องลงตรงนี้
ได้
ทางนั้นเขากั้นเชือกเห็นเปล่าเขาไม่ให้เข้า
ไม่เข้า
ไปเดินไปเดินไปไปขอไข่มันไปทอดไป
หนังไอ้มีการ์ตูนหนังหนังสี่มิติ
อ๋อไปดูกันโอ้พี่ภูไปดู
ประมาณสิบนาที
ไปดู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 
เขาจะไอ้นี่ร้านสามนะ
เมื่อก่อนแถวนี้ไม่มีหรอกมีแต่
นั่นมา
นะคะ
เดินถ่ายรูปกับ
อยู่นะคะไม่เสียเวลามากค่ะหนังของเรามีความยาวแค่หกนาทีนะ
เดินเข้าไปไปยืนตรงนี้ไปด้านเลย เดินตรงนี้ไป
สำหรับเรื่อง
ไปไปยืนตรงนี้
การ
เออ
สมเด็จพระนเรศวรนะคะดอกไม้ธูปเทียนเรามีให้บูชาทางด้านหน้าศาลนะคะเราไม่ได้มีไว้เพื่อการจำหน่ายนะคะเราให้บูชา
เดิน ต้องยืนไปเลย ตัว เออนี่เดินตรงนี้นี่นี่
นะคะกราบไหว้ขอพรนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ
เดินหันหน้ามายืนไปเลย เดินเออหันหน้ามา นี่ เออขยับ
ถ่ายรูปไหน พี่ผู้ชายบอก
นี่ชื่ออะไร ไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรตั้น โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่
ตาชายหนูก็เลยว่าว่าอย่าไปกินว่าที่คุณไปหาเตียงที่โรงงาน
มาเร็ว มาไม่อยากจับเดี๋ยวมันร่วงเอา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 
ได้ไปกินน้องพูดได้ไปหาหมอเนี่ยเขาจะฟังว่า
นี่กำลังไข่
แต่อันไหนนั่งบนขอบเก็บที่เลย
อืม ต้องด้านลงมาลงมา จริงๆก็มีลูก
ว่านี้จะเปิดไหม ทำแบบเซ็นเซอร์คนถ่าย มันก็ง้างของมันนะนะน่าจะเป็นตัวนี้แหละ อ่ะจับดีๆ
ตั้นลองหยิบหรือจับหรือจับได้ นิ่มมา
นี่มา อย่างนี้มา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าเขาเขียนป้ายไว้อยู่
อย่างนี้มา
จับมือกันหน่อย
เป็นยางไง
อืม
เป็นยางนิ่มๆ
กูทำไมมือมันสั่น อย่างบนเลยเด้
เป็นยางพารา
เหมือนก็จัว ตรงนั้นแหละ เสียงบอกตรงนั้นล่ะ สองคนนี้ กูมีแมสมีแล้ว
แป๊บนึงขอเอา ในในน้ำมีเอ
อุทยานไดโนเสาร์จังหวัดหนองบัวลำภู อุทยานไดโนเสาร์ร้อยห้าสิบล้านปีของจังหวัดหนองบัวลำภู สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ ตำบลโนนทัน อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู